ค่ะทุกคนวันนี้เราก็ กลับมาพบกับ น้องจินนี่พาเพลินอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาเก็บบักถั่วไปตำนะคะ ทุกคนโอ๊ย เออ เดี๋ยวขอมุดเอาก่อนนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยววะ นี่นะคะ เราจะเอาไปกินกับยำ ไปค่ะทุกคนไปกันต่อ
เดี๋ยวนี้ไปไว้เป็น
ไม่หมดอย่าหยุดนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวอีกตัวนึงเดี๋ยวหดใหม่
มาค่ะ
บักลำไยหดหรอบ่ ข้างหลัง
ออกค่ะ ออกค่ะ
ฮะ ลำไยข้างหลังหดหรอบ่ ฮะปุ๋ย
นี่นะคะพ่อเราก็ยุ่งอยู่กับ ทุเรียนนะคะ ห่วงมากเลยค่ะ มาค่ะ กลับมาพบกัน กับน้องจินนี่พาเพลินนะคะ เดี๋ยว น้อง ขอเก็บก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะได้เยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาอีกสองสามหน่วยก็ พอแล้ว เพราะว่าบ้านเราไม่กินเยอะนะคะ อื้ออื้ออื้อ ยังกัดวะ นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้ว เราจะพาไปดูทุ่งนาเรากันนะคะโอ้ มาค่ะ มีแตงโมด้วยนะคะ นี่แตงโมลูกใหญ่มากค่ะ ทุ่งนาน้ำท่วมค่ะ น้องเราอยู่ตรงนั้นนะคะ บ๊ายบายค่ะ